ผมบุญสืบขนอนคาม ชาวนา อยุธยา ตั้งแต่ ทำนามา สี่ปีแล้ว ก็ท่องสัมมาอรหัง ตลอด ก็ได้ข้าวดีขึ้น ไร่ละประมาณเก้าสิบกว่าถัง เริ่มทำก็ ก็ท่องไปเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มทำไปเลยก็ท่องไปเรื่อยๆหนูก็ไม่มีงูก็ไม่มี แมลงก็ไม่กวน ก็ทำไปท่องไปเดินตามนาก็ท่องไปเรื่อยๆท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆก็ปักป้าย ต้นนาท้ายนากลางนา นาละสามป้าย ครับเวลาคนผ่านไปผ่านมาพอเห็นป้าย เขาก็ท่องให้ ไอ้ป้ายอะไรนั่นสัมมาอรหังเขาก็ท่องให้เราด้วย ดูตัวอย่างข้างๆนานี่ก็ได้ที่เขา ไม่ได้ท่องก็ เห็นความแตกต่างกัน ให้เห็นได้ชัดเนี่ยนี่อันนี้นาเราท่องสัมมาอรหัง แปลงข้างๆไม่ได้ท่องก็ ข้าวไม่งาม ก็ต่ำกว่ากันเยอะ แตกต่างกันตอนนี้ก็ ก็มีคนแถวนี้ก็ ท่องกันเยอะ ครับ พอเขาเห็นได้ดีเขาก็เอาไปท่อง
มาทีแรกก็ไม่เคยได้ทำครับทำแต่นาปีครับ แล้วมาเริ่มทำนาปัง ลุงก็แนะนำให้ นำป้ายสัมมาอรหังมาปักที่นาครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เฉยๆเลยเขามาแนะนำก็เลยเห็นของลุงนั้นดีขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่ต้องฉีดยาเลยบางทีไม่ต้องฉีดยาเลยนะครับตอนทำได้ผลผลิตดีมากผมยังไม่เชื่อเลยทีแรกทำไมได้ข้าวเยอะขนาดนี้ มาเห็น ว่าได้ข้าวเยอะก็เลยเอามาลองทำดูบ้างครับ เลยได้นำป้ายมาปัก ตามที่ลุงบอกครับ สัมมาอรหัง ให้ ภาวนาสัมมาอรหัง ทุกวันไปใส่ปุ๋ยมั่งไป ฉีดยามั่งไปอะไรมั่งก็ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ เดินไปดูนาอะไรก็ภาวนาครับ ก็ได้ผลผลิตดีขึ้น มากครับดีฝ่าที่เราไม่ได้ภาวนาภาวนาอะไรเลย ภาวนาไปทุกวันครับ แมลงก็ไม่มี ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่แต่ข้างนาที่ ไม่ได้ภาวนาสัมมาอรหังเลยก็ได้ฉีดยาบ่อยมาก เพราะแมลงจะเยอะมากครับลุงไปแนะนำหลายเจ้าครับก็มีแบบ เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งอะไรมีคนเชื่อเขาก็มาลองเอานำไปใช้ดูนะครับพี่แล้วก็ ก็คนที่เชื่อเขาก็มาไปเชิญชวนมาอีกก็เห็นมีคนมาเอาไปใช้เยอะแล้วครับพี่ หลายเจ้าหลายที่มานำไปป้ายสัมมาอรหังไปปักครับ มีหายมั่งก็มีนะพี่ปักไว้มาคนที่มาได้มาลักไปก็มีเขายังไม่ได้เขียนเอาลักเอาไปปักอะไรก็มีมีหายมั่งนะครับ แปะนาลุงเนี่ยได้ อะไรเนี่ย ปักป้ายสัมมาอรหังเนี่ย ดูแตกต่างกันเยอะเลยครับจากแปลงนี้กับแปลงนี้มันแตกต่างกันมากกับแปลงที่ไม่ได้ภาวนาครับ ดูมีแต่พวกหญ้ามีแต่พวกข้าวดีดอะไรนะครับเยอะแยะไปหมดดูของลุงมันไม่มีครับ จากการภาวนา สัมมาอรหังเนี่ยครับ มันอยู่ที่คนเชื่อครับคนดู ก็รู้แล้วครับว่าคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงครับ คนที่ภาวนาคนที่ไม่ภาวนาครับ ดูได้เพราะมันมีติดกันอยู่สองแปลง กับแปลงที่ภาวนากับแปลงที่ไม่ได้ภาวนาสัมมาอรหัง มันติดกันเนี่ยมันบ่งบอกชี้ให้ชัดอยู่แล้วครับว่ามันแตกต่างกันยังไง
อ๋อเป็นเกษตรกรมาเจ็ดแปดปี ก็ทุกวันนี้ก็อยู่ได้ก็สัมมาอรหังเพราะหมอตุเขาแนะนำให้ไปใช้สัมมาอรหังมาสามปีนี้ก็ ก็ดีกว่าเก่าครับผม มัน ถ้าเราท่องไปรอบคนาไปข้าวก็จะออกมาใบสวยไม่เป็นใบขาวไม่เป็นหนูก็ไม่กัดทำร้อยฝไร่ก็อยู่นี่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าครับผมเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยดีเพิ่งมา หมอตู้เพิ่งแนะนำสิ่งที่ สัมมาอรหังมาให้นี่ก็ดีก็เก่าครับผม สองสามปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตดีมากภาวนา หว่านปุ๋ยหรือจะเดินคนาก็สัมมาอรหังสัมมาอรหังไปนึกในใจครับผม ท่องไป ท่องก็ดีก็เก่าครับผม
ก็ได้ทำนาปีมาตลอด จนบัดนี้ก็ได้ลงทำนาปังมา ก็เห็นนาคนอื่นเขาข้าวปลาได้ได้ดีดีดีเราก็อยากจะทำมั่ง พอทำไปแล้วของเราก็เอ๊ะไม่ค่อยได้ดี นี่มาเจอเพื่อนคือหมอตุ๊นะหรือบุญฝึกหลังคามเนี่ย เขาก็แนะนำบอก สุวรรณ ลองเอาคาถาบทนี้ไปใช้บ้างสิคือสัมมาอะระหังเนี่ย เราลองไปท่องมั่งว่าจะหวานหรือจะเดินปักหัวกันนาจะไปดูไร่ดูนาก็แล้วแต่เดินไปท่องไปคาถาบทเนี้ยได้ผลนะนาเราเนี่ยทุกปีทุกปีเคยทำมาไม่เคยได้ดีเลย เนี่ยปีนี้ได้ขนาดไร่ละเก้าสิบประถังเนี่ยเราคิดว่าดีแล้วเนี่ย ต่อต่อไปเราคิดว่าคงจะได้ดีมากกว่านี้นี่เราก็อ้าวลองลองเอาไปเอามั่งก็ได้เขียนป้าย เห็นหมอตุ๊เขาเขียนก็เราก็เขียนมั่งสัมมาอะระหังก็ไปปักไว้ที่นาเราจน ตอนนี้ก็มีน้องชายไปปักอีก ก็คาถาบทนี้ท่องไปไปดูนาไปเดินไปรอบนาก็ท่องไป รู้สึกว่าจะเป็นเพี้ยแมลงกระโดดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยมี นี่เราก็อยาก จะให้ได้ดีต่อไปก็อย่างหมอตุ๊เขาก็บอกว่า เพื่อนก็เอาเอาคาถาบทนี้ไปใช้เหอะดีแน่ๆเราเราเชื่อมากคาถาบทนี้สัมมาอะระหังเนี่ยเราคิดว่าคาถาบทนี้ มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเราคิดว่าคงดีแน่นอนเราก็เอาไปใช้ตลอด ต่อไปครับผมผมก็อยากแนะนำชาวนาชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือใกล้เคียงก็ดี มาใช้สัมมาอะระหังกันนะครับ เขียนแล้วไปปักไว้ที่นาเดินท่องมันไม่ลำบากเลยเราไม่ได้แบกไม่ได้หามไปถึงก็ปักไว้ที่นา ใครไปใครมาก็เห็นเขาก็ท่องให้เราอีกสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังก็เป็นคาถาที่ดีที่สุดใครเห็นใครท่องผมชอบใจยังดีใจเลยเอ้ยคาถานี้แจ๋วเว้ยใครมาก็ท่องให้เราเว้ยใครมาก็ท่องให้ผมชอบมากๆเลยครับ